ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแม้ว่าจะมีการเปิดตัวพรรคชาติไทยพัฒนาร่วมรัฐบาลกับทางด้านเพื่อไทยก็ทำให้ตอนนี้เสียงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด เสียงแล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขนี้มันยังไม่มากพอนะครับที่จะทำให้เพื่อไทยไปถึงฝั่งฝันนะครับในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจเพราะว่าแกนนำพรรคพลังประชารัฐออกมาแสดงจุดยืนครับว่า สี่สิบ เสียงของพรรคเดี๋ยวจะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแม้จะไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็ตามครับเพื่อที่จะให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ครับ แม้จะยังไม่ได้รับการทาบทามจากพรรคเพื่อไทยในการเทียบเชิญร่วมรัฐบาลแต่ว่านายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันนะครับว่าสสพรรคพลังประชารัฐทั้ง สี่สิบ คนจะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นจุดยืนที่จะไปด้วยกันทั้งหมดไม่ขาดแม้แต่คนเดียวเพราะเห็นว่าประเทศต้องเดินไปข้างหน้าซึ่งก็ไม่ต่างกับครั้งที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ประสานมาให้พลังประชารัฐช่วยโหวตให้ครับ
ตอนที่พรรคก้าวไกลเป็นคนเลือก นายกนะครับก็ได้ผมก็ได้รับการประสานจากพรรคก้าวไกลมาว่าให้ช่วยโหวตได้ไหมนะครับผมว่าก็ไม่เห็นเรื่องแปลกเลยครับก็วันนั้นเขาก็ประสานมาว่าให้ช่วยโหวตวันนี้พวกเราก็พร้อมนะครับที่จะทำให้บ้านเมืองก้าวข้าม ปัญหาตรงนี้ไปครับผม
คำว่าช่วยโหวตกับการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยหมายถึงว่ายืนยันได้เลยนะว่าพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการเป็นรัฐบาลด้วยกัน
ไม่มีการพูดคุยเรื่องนั้นเลยครับเราคิดว่าเรื่องการเข้ารัฐบาลหรือไม่เข้ารัฐบาลเป็นเรื่องเล็ก นะครับเราคิดว่าตรงนี้ ทำให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ถ้าพรรคเพื่อไทยทำได้ดีอย่างที่พูดแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเราก็จะถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำเต็มที่เราพร้อมทำอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็พร้อมตรวจสอบเต็มที่อยู่ดีนะครับผม
ก่อนหน้านี้ที่แกนนำพรรคพลังประชารัฐได้พูดคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยครับนายไผ่ลิกก็บอกนะครับว่าได้มีการหารือกันถึงนโยบายที่อยากจะผลักดันร่วมกันครับอย่างเช่นเรื่องของที่ดินสปก.แก้ปัญหาภัยแล้งหรือสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนและส่วนตัวก็เคยเป็นเด็กเก่าของพรรคเพื่อไทยครับก็เชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะผ่านวิกฤตทางการเมืองและเศรษฐกิจไปได้ ทีนี้ถ้าไปดูฝากฝั่งของก้าวไกลกันบ้างนะครับอย่างที่คุณไผ่ลิกบอกว่าตอนที่ก้าวไกลเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ประสานให้พลังประชารัฐเนี่ยช่วยโหวตให้แต่ว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าพรรคไม่เคยเจรจาขอให้พลังประชารัฐสนับสนุนหรือโหวตให้ไม่ว่าในกรณีใดๆและไม่เคยคิดจะร่วมสังฆกรรมซึ่งเป็นกลไกสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารจุดยืนนี้ของพรรคชัดเจนครับว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เคยกลับคำหรือว่าเปลี่ยนจุดยืน ก่อนที่จะมีการตั้งคำถามกลับไปยังผู้ที่เผยแพร่ข่าวนี้ครับว่าต้องการอะไรสร้างความชอบธรรมให้กับพรรคใดในการจะนำพรรคพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวก็กังวลว่าการจัดตั้งรัฐบาลกำลังทำโดยไม่เห็นหัวประชาชนเกรงใจผู้มีอำนาจเกรงใจทุกคนยกเว้นประชาชนครับ ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่วานนี้ก็ปรากฏตัวที่อาคารรัฐสภาครั้งแรกหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องกรณีถือหุ้นสื่อและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมาเพื่อให้กำลังใจสสพร้อมกับพบปะสมาชิกและประชาชนและก็ได้ให้สัมภาษณ์ย้ำถึงกรณีแกนนำพรรคเพื่อไทยเจรจาขอเสียงสนับสนุนโหวตแคนดิเดตนายกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการรับฟังกันครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าจากนี้ไปก็ต้องติดตามสถานการณ์ตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามเพื่อคิดให้รอบคอบก่อนกำหนดท่าทีที่ชัดเจนต่อไปครับ ทีนี้เมื่อถูกถามถึงความพร้อมในการเป็นผู้นำฝ่ายค้านครับนายพิธาก็ดูเหมือนว่าจะแบ่งรับแบ่งสู้นะครับที่จะตอบคำถามนี้โดยบอกว่าก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแต่จะได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลและถูกเสนอชื่อโหวตเป็นนายกอีกครั้งก็ได้ครับ
ถ้าดูตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เช่น เสนอผมอีกทีหนึ่งแล้วมีอีกคนหนึ่งประกบคู่ก็ไม่ต้องรอคำสั่งศาลก็ก็สู้ได้เลยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ยังยังยังคิดว่าโอกาสก็ยัง ในการที่จะกลับมามันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าก็ต้องดูเวลาที่มันเหมาะสมคงไม่ได้เป็นเรื่องของข้อบังคับหรือว่าเรื่องของกฎหมายที่จะต้องรอแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ การ bargaining power ในในแต่ละสภาของพวกเราเอง
แม้ว่าการไปขอเสียงสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลจะทำให้พรรคเพื่อไทยอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากำลังแสดงละครอาจจะเป็นการตอกย้ำแฮชแท็กบนโลกออนไลน์นะครับแฮชแท็กเพื่อไทยการละครครับแต่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขามองว่าพรรคเป็นองค์กรที่อาสามาทำงานการเมืองประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยทุกเสียงทุกคำวิพากษ์วิจารณ์พรรคก็พร้อมรับฟังส่วนจะถูกใจหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับวิธีคิดของแต่ละคนไม่สามารถไปปิดกั้นการแสดงความเห็นได้เช่นเดียวกับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ออกมาชี้แจงถึงเหตุผลที่ไปเจรจากับแกนนำพรรคก้าวไกลไม่ใช่เพราะเสียงไม่พอครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไปเมื่อวานก็คือการรับฟังความเห็นนะครับ เพื่อที่จะให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย สามารถที่จะสร้างมิติการเมืองใหม่อย่างที่กล่าวไป ก็คือว่า พรรคพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหรือพรรคฝ่ายรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เราอยู่ในสภาเราจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์นะครับเราไม่ได้คิดว่าถ้าเป็นเพื่อไทยหรือเป็นก้าวไกลหรือเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรที่ตรงกันข้ามเสมอ เราเรียนยืนยันไปแล้วแล้วก็ได้พูดกับทางพรรคก้าวไกลไปแล้วว่า อะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราทำได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องมาตราการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศ เพราะนั้นจากจุดยืนนี้ที่เราพูดมาตลอดผมไม่เชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาหรือกลุ่มองค์กรต่างๆที่เราอยากขอความร่วมมือกัน จะมีปัญหา
คือนอกจากสร้างความเข้าใจกับประชาชนแล้วอาจจะต้องสร้างความเข้าใจกับคนในพรรคเพื่อไทยเองด้วยหรือไม่คุณผู้ชมดูโพสต์นี้ครับเป็นโพสต์ของนายอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่โพสต์ข้อความลงใน
ครับ
X หรือว่า Twitter คือถ้าลองอ่านดูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนเป็นกลอนครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันเหมือนคล้องกันอ่ะผมอ่านให้ฟังนะครับผิดอะไรถึงต้องขอขมาถูกอะไรนักหนามองไม่เห็นการเมืองสาดโคลนกันเช้าเย็นจำเป็นอะไรถึงขอขมาพร้อมกับ
อา
อืม
ลงชื่ออดิศรเพียงเกตสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วย
อ่า
อืม
นี่แล้วก็คล้ายๆกับมีการตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทยถึงต้องไปขอขมาก้าวไกลเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดก่อนจะชี้ว่าการเมืองมีแต่เรื่องสาดโคลนนะครับ
อา
ขณะที่การจัดตั้งรัฐบาลล่าสุดครับพรรคเพื่อไทยตอนนี้รวมเสียงได้แล้วสองร้อยสามสิบแปดเสียงครับหลังการแถลงจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคชาติไทยพัฒนาเมื่อวานนี้ซึ่งถือเป็นพรรคการเมืองลำดับที่เก้าที่ถูกทาบทามแล้วนะครับโดยนายแพทย์ชลน่านย้ำถึงวิกฤตการเมืองจำเป็นต้องเร่งจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้วการเมืองพร้อมกับดึงความร่วมมือทุกพรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ และจากเหตุการณ์ขอขมาทางการเมืองระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกิดการตลบหลังทางการเมืองหรือไม่หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเชื่อว่าเป็นเจตจำนงและสิทธิของแต่ละพรรคการเมืองครับเมื่อตกลงร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกันแล้วก็พร้อมสนับสนุนช่วยกันหาเสียงโหวตนายกครับ
ผมคิดว่าการที่แต่ละพรรคนะครับได้ แสดงเจตจำนงทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกๆพรรคนะครับที่จะต้องมาช่วยกันหาคะแนนเสียงในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับในการที่จะโหวตอาทิตย์หน้านี้ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือวันนี้พอพรรคชาติไทยพัฒนาเราตอบรับคำเชิญของพรรคเพื่อไทยแล้วเราเองก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับหาคะแนนเสียงเพื่อที่จะได้ช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ในโอกาสแรกให้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ
โดยไม่มีเงื่อนไขในการ
เมื่อท่าทีของก้าวไกลจะไม่โหวตให้นะคะโจทย์การเมืองในการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยถ้าหากไม่มีพรรคสองลุงเนี่ยก็ชัดเจนว่าจะไม่ได้เสียงสวมาสนับสนุนคำถามก็คือจะมาทั้งสองลุงหรือจะมาเพียงลุงเดียวก็อยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยนะคะแต่ถ้าเราย้อนไปดูการลงมติเลือกกกต.ของสมาชิกวุฒิสภาเมื่อต้นสัปดาห์ก็ชัดเจนว่าถ้าเป็นสวปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงนะคะซึ่งมากกว่าสวปีของพลเอกประวิตรค่อนข้างมากทีเดียวและพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้มีลุงตู่หรือว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วเพราะประกาศวางมือไปแล้วดังนั้นรวมไทยสร้างชาติก็ดูจะมีโอกาสมากกว่าแต่เมื่อพลังประชารัฐประกาศพร้อมหนุนเพื่อไทยทั้งพรรคโดยไม่มีเงื่อนไขเลยว่าต้องร่วมรัฐบาลกันหรือไม่ก็น่าติดตามนะคะว่าจะเป็นการโหวตเพื่อมัดจำเก้าอี้รัฐมนตรีไว้ก่อนหรือเปล่าแต่สำหรับแกนนำเพื่อไทยที่คุ้นเคยกับพรรคสองลุงเป็นอย่างดีก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าได้เจรจากับสองพรรคจริงเพื่อหวังเพิ่มเสถียรภาพของรัฐบาลค่ะ
มีเรื่องเกี่ยว
อ๋อเขาคุยกันบ่อย ว่างๆก็เล่นฟุตบอลด้วยกัน
ครับ
เป็นพี่น้องกัน ก็คุยกันบ่อยคุณธนกร คุณอนุชา ก็ก็คุยกันบ่อย
อ่ามีคุยเกี่ยวกับเรื่องทิศทางแนวทางการโหวตนายก แบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ได้แนะนำให้เขาเป็นงูเห่า แนะนำเขาถ้ามาเนี่ยก็ต้องพยายาม สื่อสารกันไป ก็มาเป็นพรรคมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ สมศักดิ์ศรีนะของ การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นพรรคการเมือง
อ่าก็คุ้นเคยกันหมดนั่นแหละก็อยู่เพื่อไทยมาก่อนนะคะมาดูท่าทีของสมาชิกวุฒิสภากันบ้างค่ะอย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าที่เพื่อไทยไปขอเสียงก้าวไกลเนี่ยเชื่อว่ามีประเด็นมากกว่าแค่ขอเสียงโหวตนายกเพราะการแสดงออกแบบนี้ย่อมมีเป้าหมายและเป้าหมายที่ทำต้องไม่ใช่ประโยชน์กับพรรคของตนเองได้เห็นว่าไม่ต้องถึงขั้นลงทุนเดินไปขอโทษแค่ต่อสายโทรศัพท์คุยกันก็ได้หรือคุยกันแบบลับๆก็พอและเป็นไปได้ว่าอาจจะอยากแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสวแล้วเพราะมีพรรคก้าวไกลช่วยอยู่ค่ะ แต่ถ้าไปดูท่าทีของสววันชัยสอนสิริเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าหมดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองและก้าวไกลไปแล้วสวเห็นว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าจะชักช้าไม่ได้เป็นที่ชัดเจนและเสียงดังฟังชัดในหมู่เพื่อนสวส่วนใหญ่ว่าใครรวมเสียงส่วนใหญ่ได้จะเลือกคนนั้นพรรคนั้นเป็นนายกแน่นอนสัญญาณครั้งนี้จากทุกสายชัดยิ่งกว่าชัดโหวตนายกครั้งหน้าจากเพื่อไทยผ่านฉลุยสวเต็มคาราเบล
โอ้โหนะฮะ
โอ้แต่น่าสนใจตรงที่ว่า นายกเพื่อไทยถ้าจะผ่านฉลุยเนี่ยนายกคนไหน
ครับนั่น
อา
คุณเศรษฐาทวีสินหรือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพราะจริงๆถ้าเราย้อนไปดูวันที่เดินไปพรรคก้าวไกลเนี่ย
น่ะสิ อืม
ทำไมเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
อ
นั่นน่ะสิ
ทำไมคุณเศรษฐาไม่เดิน
า
เออ
แล้วคุณเศรษฐาก็เรียกได้ว่าเน้นท่าทีการโพสต์โซเชียลอย่างเดียว
ครับ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเปิดหน้าอันนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเพราะมันอาจจะโยงถึงการกลับบ้านของคุณพ่อ
อืม
อ่
ด้วย
ครับ
นายกอาจจะชื่อแพทองธารหรือเปล่านะคะ
า ใช่นะครับเพราะว่าล่าสุดคุณจตุพรเองก็ออกมาวิเคราะห์เหมือนกันคือก่อนหน้านี้คุณจตุพรก็บอกว่าน่าจะเป็นคุณเศรษฐาแหละแต่ตอนนี้
ครับ
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแคนดิเดตหรือว่าคนที่น่าจะได้นายกเนี่ยน่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งมากที่สุด
อ
นี
อ่า
า
่